สวัสดีครับ ผมเฟย ภัทรครับ และนี่คือรายการ Say Some Scene จากช่อง Thairath Studio ครับ เอาละครับซีซั่นนี้ครับ เราไม่ได้แค่จะมาพูดคุยเรื่องหนัง แต่ว่าหนังทุกเรื่องที่เราหยิบมาหรือว่าคัดมาเนี่ย มันจะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกอยู่ในหนังเรื่องนั้นด้วย รวมถึงสาระรอบโลกที่มันมารวบรวมอยู่ในหนังแต่ละเรื่องอ่ะเราจะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆ มากมายนะครับ ควบคู่กันไปรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน ขอเจิมขอเปิด อี พี หนึ่งซีซั่นใหม่ด้วยผู้กำกับเรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่มากฝีมือ ขึ้นชื่อด้านความโหด โหด
โหด
เจ้าของหนัง sequel ไตรภาคอย่างขุนพันธ์หรือลองของทั้งสองภาค ระดับตำนานแบบนี้ไม่พ้นพี่พจน์อานนท์ทุยเนี่ยนี่คือพี่โขมก้องเกียรติขมศิริครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเฟยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โขมหนังแอคชั่นของพี่อะทุกเรื่องอะมักจะมีประวัติศาสตร์ไทยและมีความเป็นไทยอะครอบอยู่ค่อนข้างเยอะ
อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ในทุกเรื่องเลยอะ
ใช่ก็คือพี่ว่ามันเป็นเรื่อง generation ประมาณหนึ่งนะ
เออ
หมายความว่าพี่เป็นมนุษย์แปดศูนย์นะ
อ่าอ่าอ่า
การผลิตหนังในยุคนั้นเนี่ย
เออ
จะไอ้หนังที่แบบพล็อตขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็มันก็มันจะเป็นหนังหนัง
อืม
small size หรือหนังกลางๆนึกออกไหม
อืมอืมอืม
แต่เวลาเป็นหนังใหญ่ๆ big project อะยุคยุคนั้นนะ
อืมอืม
ยุคนั้นนะมันก็ยังต้องพึ่งพิงประวัติศาสตร์
สุริโยไทย
อะไรก็แล้วแต่สุริโยสุพนเรศวรไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ระดับประเทศหรือประวัติศาสตร์บุคคล
พระนเรศวรบลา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  อืม
นึกออกปะหมายถึงว่าสมมติเขาอนุมัติโปรเจกต์เนี้ย
อืม
เราจะไปบอกเขาว่าพี่เรา
หนังรัก
เราทำหนังรักโอ้โหหนังรักนี่โดนด่าแม่เลย
<laughs> สมัยนั้นนะ
เอาแล้วยุคนั้นนะ
สมัยนั้นนะ
ยุคนั้นหนังรักหนังเด็กเนี่ยโอ้โหไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่ได้ มันไม่ทำเงิน
ไม่มีทางเขานึกไม่ออกเลยเขานึกไม่ออกนายทุนเขาก็นึกไม่ออกเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องผลิตหนังที่เขานึกออกเช่น
อืม อ่าอ่า
ตี๋ใหญ่ บางระจัน
อ่า อ่าอ่า
อะไรก็ว่ากันไปอ่ะสงครามเวียดนามสงครามอะไรที่ที่มันมี
อ่าอ่า relate ได้หน่อย
ใช่มันมีมันมีข้อมูลชุดข้อมูลที่คน audience ส่วนใหญ่มัน
เฮ้ยแบบคนเห็นแล้วแบบอ๋อเรื่องนี้
รับรู้อยู่แล้ว อ่าอ่า
มันไม่ใช่แบบกูต้องไปนั่งตีความอีกว่าอะไรยังไงในยุคนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เขียนแม่งอยู่ปีกับอีกสามเดือน
บางระจันเนี่ยปีสามเดือน
ใช่สี่สิบแปดร่างสี่สิบแปดร่าง
สี่สิบแปดดับ
สี่สิบแปดดับ
บ้า
จริงๆนั่งร้องไห้พิมพ์ไปแบบไม่ได้อินประวัติศาสตร์เลยปีสามเดือนกูได้อยู่สามหมื่นบาทนั่งพิมพ์แม่งน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลมันซับซ้อนมากมันซับซ้อนเพราะว่ามันน้อยมากข้อมูลในการบันทึกของประวัติศาสตร์อ่ามีบันทึกอยู่สองบรรทัด
<laughs> สองบรรทัด
ใช่
บางละสองบรรทัดคือน้อยกว่าสคริปต์ผมนะพี่
ใช่สองบรรทัดจริงสองบรรทัดมีสองบรรทัดว่า
แค่เนี้ย พูดอยากรู้ว่าสองบรรทัดแล้วพูดอะไร
อ่าปีนี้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  พม่าโดยกำลังพลของเนเมียวศรีหบดีใช่ไหมนำกำลังหน่วยมาโดยนายสุกี้พระนายกองเข้าตีไล่มาจากฝั่งไหนฝั่งไหนเข้ามาในในสยามอะไรเมืองในเนี่ยในเข้ามาในประเทศกองกำลังชาวบ้านต่อสู้ดักตีดักขโมยอยู่เนืองเนืองโดยนำโดยนายคนนี้นี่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 
อืม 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 แค่นี้
แค่นี้
มีชื่อจริงคือจันหนวดเขี้ยวมี
อ่ามีมีสิบเอ็ดคนเนี่ยมีชื่อหมด
สิบอ๋อ สิบเอ็ด คนมีครบหมดอ่า
ใช่ใช่ใช่มีชื่อมีบุคคลเหล่านี้อยู่
อ่าเราก็จะได้ยืนยันได้หน่อย
แต่ว่า เขาคือใครอะไรยังไงไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก หน้าตาเป็นยังไงไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก character เป็นยังไงไม่บอก
แปลว่า งั้นแปลว่าไอ้ character ที่เราเห็นเนี่ย คือ
โมเลย
<laughs> ใช้คำว่าดีไซน์
อ่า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 
โม้อะไรล่ะดีไซน์ดีไซน์ character design
อ่าดีไซน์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  มันก็อยู่ที่วิธีคิดทั้งหมดมันก็จะถูกตีความจากวิธีคิดถูกไหมว่า
ครับ
ถ้าในแง่ของ director วันนั้นพี่ปื้นเขาก็บอกว่า คือเราก็ไปเดินไปเนี่ยดูตาม พวกพิพิธภัณฑ์
อืม
โบราณของโบราณไทยทั้งไรอะไรเงี้ยเจอแหวน
อ่าอ่า ครับ
แหวนแม่งอันเท่านี้
ฮะ
แหวนน่ะลูกวงเท่านี้คือ
แปลว่านิ้วต้องใหญ่
แสดงว่านิ้วมันใหญ่มากแสดงว่าคนสมัยก่อนตัวใหญ่มาก
อ๋อใช่เหมือนเห็นเวลาเราเห็นดาบสมัยก่อนมันยาว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มเป็นที่มาของสเกลดาบก่อนว่า
อืม
ดาบไทยที่เราเคยเห็นมันก็จะเล็กๆแหลมๆถูกไหมอันนี้แต่นี้มันคือตีความนะมันไม่ใช่มันกำลังพูดถึงการตีความหนังไปสู่การทำนั้นมันไม่ใช่ realistic อ่ะมันไม่มีอะไรยืนยันแต่ว่าพี่ปื้อตีความว่า
ครับ ครับ
เฮ้ยดาบมันต้องอันดาบมันต้องใหญ่คนถือมันก็คงจะตัวใหญ่
อืม
บอดง body มันก็คงจะใหญ่คนโบราณทั้งหมดมันก็มันก็คือตัวใหญ่อ่ะเนื้อมาแล้วก็
ต้องใหญ่ อืม อืม
ยิ่งเป็นชาวบ้านอ่ะบอกยิ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยมันก็ใช่ว่าชาวบ้านทุกคนเขาจะมีเพลงดาบ
อืม อ๋อใช่
ถูกไหมไม่ใช่แบบเกิดเป็นคนไทยแล้วมึงจะต่อยมวยไทยเป็นกันทุกคนอ่ะมันไม่ใช่ไง
อืม <laughs> เออ
คือเขาก็ทำมาหากินเกี่ยวข้าวกันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการที่มีดาบใหญ่มันแปลว่า มันแปลว่าไอ้ดาบอันเนี้ย ฟันมึงทีเดียวแล้วหวังผล
อ่าใช่
หรือว่าถ้ามันยาวพอมึงเข้ามาไกลๆกูแยงมึงได้
เออมันยาว
อะไรอย่างเงี้ยมันมันใช่มันยาวตอนนั้นน่ะ
อืม
reference หนังตอนนั้นมันก็คือเซเว่นซามูไรของคุโรซาวะ
อ่า
อ่าเซเว่นซามูไรของคุโรซาวะมันก็ตีความลึกซึ้งไปในแง่ของ meaning ของความหมายนะ
เออ
อันในแง่ของความหมายเผื่อนักวิจารณ์จะ love เซเว่นซามูไรมันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งคือ นำแสดงโดยโตชิโร่มิฟูเน่อ่ะเป็นนักแสดงขวัญใจของคุโรซาวะเขาเนี่ยมิฟูเน่เนี่ยในเรื่องเนี่ยมิฟูเน่เป็นคนเดียวที่แม่งไม่ได้เป็นขุนนางแม่งเป็นชาวนาที่มาร่วมรบแล้วแม่งคืออยากเป็นซามูไร
ครับ อืม
คุณจะเห็นว่าดาบของมิฟูเน่ยาวกว่าดาบซามูไรคนอื่น
อืม
มันถูกตีความ อันนี้ไม่ได้ตีความเองแหละอันนี้เป็นเรื่องแบบแบบนักวิจารณ์ระดับโลกมันก็ถูกตีความเป็นความจงใจของคุโรซาวะที่จะบอกว่า
อ่าอ่าครับ ครับ
ก็มึงเป็นคนไม่มียศไม่มีบั้งอะ
อืม
ดาบสำหรับดาบมันเหมือนยศเกียรติยศอันหนึ่งอะแม่งเป็นคนแบบกูอยากใหญ่อะกูอยากกูอยากกูอยากความเป็นมนุษย์กูอยากเสมือน
อืม ครับ อืม อ่า
ความมีเกียรติเออกูอยากเพราะกูอยากจะมีดาบอันยาวกว่าเป็นการแซทไทบางอย่างกับกับกับระบบมนุษย์
ยกตัวเองขึ้นมา ข่ม อืม
วรรณะชนชั้นวิธีคิดของญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ ครับ
ไอแนวคิดเนี่ยมันก็มันก็เป็นแนวคิดที่ในบางระจันเองก็พยายามที่จะจะหยิบจับมาใช้อ่าหยิบจับมาใช้เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นต้นทางคล้ายๆกันว่าแบบเมื่ออัศวินนอกคอกอย่างนายทองเหม็นแม่งต้องขี่ควายแหกค่ายไม่ยอมเชื่อฟังนายจันหนวดเขี้ยวออกไปขโมยเกราะของพม่ามาใส่
อย่ามาใช้อืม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  อืม
อ่านอกจากจะเอามาเป็นเกราะป้องกันตัวแล้วหนึ่งแม่งเป็นการล้อเลียนว่าแบบไอ้เชี่ยกูไม่เชื่อหรอกวิชาอาคมต้นตีนอะไรมึงจะผ้าประจงผ้าประเจียดคิดกันง่ายๆคนโง่คนบ้าคนเมาที่สุดแม่งเสือกคิดได้ว่ากูเอาเกราะมาใส่ดิกูจะได้คงกระพัน
อืม เออ เออ ใช่
มันก็เป็นตัวละครแบบนี้แต่ในขณะเดียวกัน
เออ คิดเป็นตัวละครที่คิดง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา simple ที่สุด
คิดง่ายใช่แต่ในขณะเดียวกันมันก็กัดจิกมีการมีการเสียดสีความเป็นแบบการจะมีเกราะได้เนี่ยแม่งต้องเป็นระดับขุนนาง
อ่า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 
อ่า ชาวบ้านอย่างกูแม่งกูก็อยากใส่เกราะเหมือนใส่สูทอะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันมันก็เป็น
อืมอืม
layer ถามว่าเขียนบทมันก็เลยไอ้สองบรรทัดนั้นมันก็เลยถูกต่อยอดจากวิธีคิดประมาณอย่างเหล่านี้
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
บอกเราว่าบางระจันนี่แม่งสุดสุดสุด
สุดๆละ
สุดสุดของของโรงเรียนที่แม่งสอนว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วที่เหลือล้วนแก้ปัญหา
อืมอืม
นึกออกปะแล้วมันสอนให้เราละเอียดแบบเช่นอ่ะสมมุตินะแม่งมีฉากกองเกวียนอพยพกองเกวียนอพยพมานะอพยพมาแล้วก็ต้องพักกินข้าว
อืม อืมอืม ครับพี่
อ่ะพักกินข้าวพักกินข้าววิธีการก็คือก็ก็มีใบตองเวียนเกินเสร็จเสร็จไหมแล้วก็ข้าวไอ้ข้าวข้าวที่ข้าวกลางวันแล้วนั่นแหละอ่าข้าวกลางวันแล้วก็มีเนื้อเนื้อท่งเนื้อทอดอะไรก็ใส่แล้วก็ทำเป็นนั่งกินกันเสียง
อืม อืม ครับ เขามาใส่
director เขาก็โด่งดังออกมาเลยค่ะไม่ได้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 สมัยก่อนมันไม่
ข้าวยังไม่ส
ข้าวยังไม่สีข้าวมันไม่มี
ี ต้องเป็นข้าวข้าวเปลือก
ใช่มันต้องเป็นข้าวข้าวแบบข้าวกล้องอ่ะ
ข้าวกล้องอ่ะเออ
ซึ่งไอ้ยุคนั้นแม่งก็ไม่แดกคลีนกันไงเขาเรื่องออกมาในยุคบางระจัน
อ๋อยุคยุคยุคพี่ยังไม่มีการกินคลีน
เออ คือมันไม่ได้ข้าวกล้องข้าวเกิ้งมันก็มีแหละแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบแบบไปหากันได้เซเว่นก็มีอย่างงี้ไงไม่มีไงทำไงก็ช็อตแดกกันถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้พี่วิ่งไปครัวหยิบโอวัลตินหยิบโอวัลติน
เรื่องธรรมชาติ เออเออเออ เฮ้ย
แล้วมันก็กินได้เหรอวะอ่ะก็หวานหน่อยนะ
เออ <laughs>
ก็หวานหน่อยไอ้เหี้ยกองอพยพนั้นลูกเด็กเล็กแดงแม่งแดกอร่อยเลย เอาโอวัลตินคลุกคลุกเข้าไปคลุกเข้าไป
แล้วมันเหมือนป่ะ
ก็ได้อยู่
เออมันก็สีมันก็ต่างอ่ะ
ก็อย่า insert อ่ะอ่ะแต่เนื้ออย่า
อ่ะ
insert อ่ะแต่ไกลๆอ่ะได้อยู่อ่ะมันก็ไม่ขาวแล้ว
อืม
มันก็ต้องอะไรสักอย่างอ่ะมันก็ต้องอะไรสักอย่างอ่ะ
ผมผมเคยฟังพี่สัมภาษณ์รายการของพี่โอ๊ตมั้ง ที่พี่บอกว่าปืนหมดแล้วพี่ต้องให้เอ็กต้าทามือ
เออ ทามือ ทามือสีดำๆทาอันนี้เรื่องจริงเลยนะ ทามือมันก็ยิงกันเป้ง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 มาเห็นในห้องตัด
เออ
มาเห็นในห้องตัดมันก็คงเอ็กต้าเขาก็เขาก็อยากเกิดนะ
เออ
หรือมันเล่นเล่นแล้วมันก็อินไง
อ่าอ่า
มันก็วิ่งมาหน้ากล้องเลยไง แล้วมันก็ยิงใส่เฮียนี่ โอ้โหเฮีย
มันทำเสียงด้วยมันทำเสียง
เอออิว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 เฮียกว่าแม่งยิงงี้เป้งเป้งเป้ง แม่งไปชวนเพื่อนมาด้วยไอ้เพื่อนแม่งใช้ปืนกล ทำมืองี้
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยแม่งยิงใหญ่เลยไอ้นี่ยิงโอ้แม่งยิงกันสองคนสนุกเลยเดือดร้อนแล้วแม่งก็อยู่หน้าเฟรมแล้วมันบังแบบนักแสดงเมนแล้วเขาก็
อ่า แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องเขียน ซี จี ให้เขาไง
กูเสียงเขียนปืนให้เขาโอ้โหแม่งเท่เลยดิ
ใช่ก็ต้องเขียนเออเท่เลยมันมีอยู่คัทเดียวซึ่งเราก็เห็นเห็นนักแสดงนักแสดงมันก็ร่วมอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยก็ก็ต้องก็ต้องไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ อืม อ่า
แต่เอาจริงเทคนิคเนี้ยมัน สมัยก่อนนู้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 นเอาแบบว่าตอนเราย้อนไปเด็กเด็กๆเลยอ่ะเราเด็กๆไอ้พวกหนังระเบิดภูเขาเผากระท่อมเยอะๆอ่ะ
อ่าย้อนย้อนย้อนไปแรกๆอ่าอ่า อืม
เขาใช้เทคนิคนี้
พี่เป็นคนชอบประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
คือถามว่าชอบเนี่ยไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบประวัติศาสตร์แบบ
กูเนิร์ดนะอ่าไม่ใช่
เออไม่ใช่แต่ชอบประวัติศาสตร์แบบตั้งคำถาม
อ่า
เอ้ย
อ่า
แม่งจริงเหรอวะ
ทำไมแม่งเป็นอย่างนี้
เออ
เออเป็นคนชอบตั้งคำถาม
ตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์พี่อะชอบมันสนุกตรงที่ก็ชอบคุยกับคนที่มันกล้าตั้งคำถามบางคนมันจะมีมนุษย์แบบว่าพอเราตั้งคำถามยิ่งยุคพี่นะ
อืม อืม ครับ
แลบๆมายุคนี้เยอะเหมือนกันแหละประมาณว่าพอตั้งคำถามแล้วบอกว่า เอ้ยมึงลบหลู่
เออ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 
กูบอกไม่ได้ลบหลู่กูตั้งคำถาม
เออกูตั้งคำถาม
พี่เชื่อว่าเรื่องหนึ่งเรื่องมันไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลเดียว
ชุดเดียว
ใช่แล้วก็โอเคใครบางคนอาจจะนำเสนอแบบนี้ด้วยเหตุผลนี้ถูกนำเสนอ
ในในเรื่องเดียวกันแล้วคนนั่งอ่านห้าคนก็อาจจะแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่
ตีความแตกต่างกันก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะ